สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับผม เลี้ยงปลาผ่านไปได้ เดือนครึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ผมจะใช้หอยเชอรี่ทุบแล้วก็จะเอานี่ครับสุ่มปิดไว้แล้วก็ เอาลงแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลย ถัดจากนั้นครับทำอีกก็ไม่ได้ รอบสองครับปักเบ็ด นี่ครับปักเบ็ด โดยใช้เหยื่อไส้เดือน ก็ถูกอยู่วันแรกครับวันที่สองก็เงียบกริบเลย ไม่ได้ ปลาเริ่มเกิดการเรียนรู้ครับวันนี้นี่ครับ ไม้ตายขั้นเด็ดขาดแล้ววันนั้นก็ ให้ลูกชายนะครับ ตักแบบนี้ ก็ได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ วิธีการในวันนี้ครับนี่ครับ เอาละ เหมือนกับพี่เกษมเลยครับเอาละผมได้แหมาครับ เอาแหเลยครับ วันนี้ขั้นเด็ดขาดเลยครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงครับผม กับปลา1 เดือนนะครับ หวานอาหารให้ก่อนครับอันดับแรกล่อมาก่อน นี่เอา หวานให้อาหารก่อนครับ มากันเยอะแล้ว หวังว่า คงไม่พลาดนะครับ ถ้าเป็นแห <laughs> ยกเว้นว่าเราจะหว่านไม่แตก ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ด้วยนะฮะ การหว่านแหบางครั้งก็ ติดนั่นนู่นนี่มีดแตกออกมาก็เยอะแยะนะฮะ รอดูครับรอดูว่าจะเป็นยังไง ปลาเดือนครึ่ง เหมือนเขาจะเริ่มรู้แล้วแหละนะครับ พอเราปักเบ็ดทุกวัน พอเรา ตาข่ายดักทุกวันไม่มากันแล้ว มากันเยอะแล้วครับ ลองดูครับลองดู ว่าจะได้หรือเปล่า เหมือนตัวใหญ่ๆเขาจะยังไม่มาครับ มีแต่ตัวเล็กๆ ผมว่าเราต้องเปลี่ยนที่แล้วล่ะ เหมือนตัวใหญ่เขาไม่มาครับ เราต้องไป หาที่ใหม่ดูครับ ฝั่งด้านนี้ไหมลองมาดูฝั่งด้านนี้ครับ เอาแล้วครับ เริ่มเห็นตัวใหญ่ๆแล้วครับ เอาละ ปลาเลี้ยงครับปลาเลี้ยง ปักเบ็ดนี่ได้วันแรกครับถัดจากนั้นก็ เรียบร้อยเลยไม่เห็นนะครับ โอเคนะฮะ รอดูซิว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ ถูกแค่นี้ครับ ดูครับ อันนี้คือปลาที่ถูก มันเริ่มรู้แล้วครับว่าเรา นั่นนู่นนี่เขาเนี่ย แต่ก็ถือว่าตัวโตอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเอาถังมาใส่ครับ นะครับ ปลาหมอก็ได้มาครับ ก็จะปล่อยไปครับปลาหมอ ไม่เอา ปลาดุกถือว่าตัวโตนะครับโตเลย เดือนครึ่งครับเนี่ยปลาเดือนครึ่ง โตมากนะครับ อาหารดีด้วยเลยนะครับ ปลาหมอนี่ไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้แบบอ้วนเลยทีเดียว นะครับ 3-4 ตัวละ อ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวหว่านอีกรอบครับ เดี๋ยวมาลองหว่านกันตรงนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ ลองดู ปักเบ็ดก็ไม่ถูกนะครับ เท่าที่เคยทำนั่นทำนี่ก็ไม่ถูกวันนี้ก็เลยนี่ครับแหเลยครับ ไม้ตายแล้ว ให้มันรู้กันไปเลยนะครับ เอา โห ปลานิลครับ ปลานิลนี่ตัวอ้วนเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่า เราได้ปลานิล แต่เราไม่ได้ปลาดุก มันยังไง เนี่ยครับ อันนี้ก็คือ ปลานิลนะครับเดือนกว่าๆนะครับที่มาอยู่บ่อปลาดุกส่วนปลาดุกถูกตัวเดียว ปลานิลตัวอ้วนเลยนะครับ ปลาดุก เสียแล้วครับไม่ค่อยได้กินเขาแล้วครับตอนนี้ ปลาดุกเดือนหนึ่งครับ ปลานิลปลานิลปลานิลก็คงจะปล่อยนะครับ ไว้อยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับ โอ้ไปแล้วฮะปล่อยลงไป เราตั้งใจจะปล่อยเขาอยู่แล้วครับ จะเอาแต่ปลาดุกนะครับ ปลานิลเดือนครึ่งครับ ประมาณนี้แล้วครับอันนี้คือปลานิลเดือนครึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย ไม่เอาครับเราจะเอาปลาดุกครับ 4-5 ตัวละโอเคฮะ เดี๋ยวจะหวานเรื่อยๆครับ ดึงขึ้นมาแล้วครับ เอา บ่อปลาดุกได้ปลานิลเฉยเลย ปลาดุกไม่ได้อ่ะ นี่ครับ บ่อปลาดุกเรา โอ้ปลานิลตัวโตด้วยครับ ตัวนี้คงจะต้อง ปลาทับทิมหลุดมาบ่อปลาดุกครับ ปล่อยครับปล่อยปล่อย ปลานิลไม่ปล่อยนะครับปลานิลถือว่าโตแล้วนะครับโอ้นี่ ขวามือแล้วครับนี่ ขวามือแล้ว ตัวอ้วนด้วย โอ้โห ปลานิลเดือนครึ่งครับ เดือนครึ่ง ทางอาหารทางอาหาร <laughs> เทเอาไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวมันจะตกป้องนั่นนั่นนั่น ตายแล้วตายแล้ว หวานปลาดุกครับแต่ได้ปลานิล
เมนูอะไรดีคะ
ลองดูอีกรอบลองดูอีกรอบ ปลาหมอเยอะเลยครับนี่ปลาหมอที่เราได้มาจากทุ่งนา ปลาหมอ หอยไม่ต้องพูดถึงครับนี่ เอาเขี่ยลง พวกหอยปูปลาครับเยอะครับอุดมสมบูรณ์ ดินตรงนี้น่าจะดินดีครับสังเกตจากปลานิลจะตัวอ้วนนะครับ ปลานิลเขาจะเป็นปลากินพืชนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่า ผมเลี้ยงปลาดุกหรือปลาอะไรกันแน่เพราะว่าเท่าที่หว่านนี่คือปลาดุกไม่ถูกเลย <laughs> ต้องงมนะต้องงม ไม่ใช่เซียนแหนะครับ แต่ก็พอหว่านได้ครับ อีกรอบนึงครับอีกรอบนึงครับ ขึ้นอยู่แถวๆนั้นแหละ ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ครับ แบบนี้ไม่น่าจะผ่านครับ แต่ก็ยังว่าครับตรงนี้คือสระที่เราเลี้ยงปลาครับ จะเหลือไหมเนาะ ถูกสักตัวไหมเนาะดูจาก การแบบตอบกลับเหมือนจะไม่ค่อยถูกนะครับนี่ อ้าว อ้าว <laughs> เฮ้ย นี่ปลาเลี้ยงนะนี่ คือยังไงอ่ะ ทำไมอ่ะ หายไปไหนหมดอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เอาแล้วเบ็ดมาไงนี่ สงสัยเด็กๆเล่นแน่นอนเลย
โอเค
โอเคครับผม ไปดูผลงานกันครับอยู่ทางนู้นครับ ไปเลยครับคนถ่ายครับ ไปดูผลงานเลย
อ่ะ ผลงานเช้านี้ ตามนี้แล้วค่ะ